สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโคตรสำลีรีวิวรูมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า mod Acrohm fush นะครับ fush แบบ fush ข้อความไม่ใช่แฟดนะครับ ตัวนี้เอ่อตัวนี้ก็เป็น mod อนาคตเลยนะครับ mod แห่งอนาคตหรือเปล่าครับ ด้วยสีสันหลาย ๆ อย่างนะครับ เนี่ยกาแล็กซี่รูปภาพของกล่องนะครับ กล่องดูสวยงามนะครับ แต่มาดูที่หน้ากล่องก่อนเลยครับ ก็เขาจะเขียนอธิบายว่าเป็น semi matte mod นะครับ ตัวนี้นะแล้วก็ชื่อนะครับของทางบริษัทที่ผลิตนะครับ แล้วก็ชื่อ mod นะครับ ข้างๆก็จะเขียนอธิบายรายละเอียดต่างๆนะครับ ไว้ว่า ตัวนี้เป็นมีอะไรบ้างยังไงนะครับ มีโหมดการปรับแต่งอะไรบ้างนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเอ่อเนี่ยอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ข้อควรระมัดระวังนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นบาร์โค้ดสแกนนะครับ แล้วก็มีสามารถเช็คได้นะครับ ว่าอะไรเป็นของแท้ของปลอมนะครับ แล้วเรามาดูกันข้างในนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ลองเปิดออกมานะครับ นี่เป็นแบบเลื่อนนะครับ ตัวนี้เขาก็จะเขียนว่า Live the night away นะครับ ก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ ตัวนี้โดยโดยหลักตามตรงก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะสื่อมาด้วยความหมายอะไรนะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับ อ่า เดี๋ยวตัว mod เราค่อยมาดูทีหลังนะครับ ดูว่ามีอะไรให้ข้างในนะครับ ตัวนี้ผมลองแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นอ่านี่ครับก็ข้อควรระมัดระวังนะครับ ในการใส่ถ่านนะครับ แล้วก็ warranty card นะครับใบรับประกันนะครับ อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของคู่มือเลยนะครับ อืม คู่มือนะครับ อ่า มาดูในส่วนแรกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือในส่วนแรกนะครับ เขาบอกว่าทำงานในแรงดันไฟที่ สามจุดสอง โวลต์ถึง สี่จุดสอง นะครับ แสดงว่าถ้าไฟต่ำกว่านี้อาจจะไม่ทำงาน หรือว่าไฟสูงกว่านี้อาจจะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ maximum input เอ้ย output นะครับ ก็เป็น สี่สิบ แอมป์นะครับ ก็คือเป็นโหมด bypass นะครับ ก็แรงตามกำลังถ่านนะครับ แต่สูงสุดที่ สี่สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะครับ ห้าสิบ ไมโครแอมป์นะครับ ก็ไม่แน่ใจก็ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับ แล้วก็ Working temp นะครับ ก็คือการทำงานในช่วงอุณหภูมินะครับ ก็คือ ต่ำต่ำสุดก็คือลบสามสิบนะครับ สูงสุดก็คือ แปดสิบห้า องศานะครับ ก็เขาบอกไว้ว่า high temp นะครับ protection นะครับ ก็คือ ถ้าอุณหภูมิสูงสูงเนี่ย มันก็จะแบบมีระบบป้องกันอะนะครับ แล้วก็ resistance length นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด โอห์มนะครับ ถึง สองจุดห้า โอห์มนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือ firing speed นะครับ ก็คือความเร็วในการยิงของ mod นะครับ อยู่ที่บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีนะครับ ก็คือยังไม่ถึงวิเลย ยังไม่ถึง ศูนย์จุดห้า วิเลยนะครับ แล้วก็วัสดุนะครับ ตัวนี้เขาเขาระบุมาว่าเป็น เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ วัสดุกันกระสุนนะครับ ตัวนี้โอ้โห จะกันจริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีใครกล้าลองนะครับ แล้วก็ขนาดนะครับ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ คูณ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัมนะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ แล้วต่อมานะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับ ก็คือการใช้งานต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัวแรกเนี่ยเขาบอกว่า ก็คือถ้าเราจะทำการเปิดปิดเนี่ยให้กดสวิตช์ ห้าครั้งนะครับ ในเวลา สอง วินะครับ คือกด ห้า ครั้งอ่ะ ภายในเวลา สอง วิอ่ะ คือกดให้เร็วที่สุดอ่ะ ไม่งั้นมันก็จะออกจากโหมดนี้ไปนะครับ แล้วก็มาโหมดอันนี้ครับ โหมดอะไรเนี่ย เอ่อ คือโหมดที่ แบบยังไงเขาบอกว่า ให้เขย่าอ่ะ เขย่าสองทีอ่ะ แล้วก็เปิดปิดอะครับ เหมือนเหมือนการเขย่าสองที แล้วก็เหมือน กดแล้วสามารถทำให้ให้แบบว่าไฟไฟขึ้นได้ แล้วก็ถ้าเขย่าอีกสองทีก็คือคือว่าปิดอะครับ แล้วก็อันนี้ Light Mode ก็คือเป็นเป็นการเปิดไฟอ่ะ ก็เหมือนกดสวิตช์ นะครับสามครั้งนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดปิดเปิดเปิดปิดเออกดสวิตช์สามครั้งเป็นการเปิดปิดไฟที่แสดงโชว์นะครับ เออก็กดอีกครั้งอย่างเงี้ย เออกดเหมือนสามครั้งอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ <coughs> แล้วก็มาส่วนในตัวนี้ เออเขามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งก็คือ overload นะครับ การ overload นะครับ overload ก็คือ อาจจะเป็นกระแสเกินหรือว่าอะไรประมาณนี้ไฟเกินอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ สองนะครับ การช็อตนะครับ นี่มีตัวกันช็อตด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ overheat นะครับ กันความร้อนนะครับ แล้วก็สี่นะครับ low voltage คือการแรงดันต่ำนะครับ ห้านะครับ reverse protection ผมก็ไม่รู้อันนี้คืออะไรนะหกก็คือ การอ๋อการการแบบกดกดปุ่มแบบเกินอะ การการกดเกินนะครับ แบบว่า กดแบบเกินแปดวิอ่ะมันก็จะทำการ ป้องกันตัวเองนะครับ เออ เนี่ยแล้วก็เขาระบุว่าถ้าไม่ได้มีการใช้งานนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ระบบจะทำการอัตโนมัติ ในการปิดนะครับ อืม แล้วต่อมานะครับ มาดู light tip นะครับ ในการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ อันแรกเขาบอกว่าถ้าอะตอมช็อตเนี่ย มันจะขึ้น red คือไฟสีแดงอะไฟสีแดงมันจะขึ้นถ้าอะตอมช็อตเวลาเรากดสูบอะแล้วไฟสีแดงขึ้นแสดงว่าอะตอมช็อตนะครับ แล้วก็ไม่มีอะตอมคือการตอนที่เราไม่ได้ใส่อะตอมอะ มันก็จะขึ้นเป็น light flash นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือเป็น แปดสิบห้า องศา overheat นะครับ เป็นไฟ สีน้ำเงินนะครับ ก็คือถ้าอุณหภูมิเกิน แปดสิบห้า องศา ไฟสีน้ำเงินจะขึ้นโชว์นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ แล้วก็ เอออันนี้คือแรงดันต่ำกว่า สามจุดสอง นะครับ จะขึ้นไฟสีเหลืองนะครับ ก็คือในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูในแต่ละส่วนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ไอตัวนี้ก็ เป็นอะไรต่างๆเนี่ยเขาระบุให้มาอันอื่นก็เป็นภาษาอื่นนะครับ อืม <coughs> อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว mod กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ อ่า รูปแบบดูสวยงามเลยนะครับ mod ตัวนี้นะครับ Flash นะครับ Flash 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 นะครับ ไม่ได้ Flash นะครับ อีกรอบหนึ่ง <laughs> เหมือนจะสะกดผิดหลายรอบนะครับ เออ อ่า ตอนนี้ก่อนเลยนะครับ เขาก็ ระบุมาแล้วนะครับว่าวัสดุเนี่ยข้างนอกน่าจะเป็น เป็นเหล็กหรือเปล่าครับ เป็นเหล็กอลูมิเนียมหรือว่ายังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เขาระบุมาว่าตัวนี้เป็น เอ่อวัสดุ กันกระสุนน่ะ เนี่ย จับก็ไม่ไม่ได้มีรอยรอยนิ้วมืออะไรนะครับ ตัวเนี้ย ถือว่า ดีแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะครับ เออ แล้วเดี๋ยวมาดูข้างใน ดูข้างในนี้ก่อนนะครับ อืม ข้างในนะครับ ข้างในตัวนี้ก็จะมีปลอกถ่าน ข้างใน เออ มีปลอกถ่านด้วยเนี่ย เขามีปลอกถ่านมานะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยเป็น เป็นทองแดงอะ่ะ เนี่ยข้างๆตัวนี้เป็นเป็นทองแดงอะ่ะ เห็นไหม น่าจะนำไฟด้วยทองแดงนะครับ แล้วชิป มันใช้ชิปตัวนี้มันใช้ชิปในการจ่ายไฟนะครับ แบบจ่ายไฟแบบบายพาสนะครับ ตัวชิปจะอยู่ข้างบนนะครับ ตัวชิปเนี่ยจะอยู่ข้างบนเขาเรียกว่า ชิปเขาตั้งชื่อให้มันว่า เอ ซี อี ชิปนะครับ ตัวเนี้ย เออ เป็น เอ ซี อี ชิปนะครับ แล้วก็ ตัว ข้างในนี้ ข้างในนี้เนี่ยเขาบอกว่า เป็น Mechanic Switch นะครับ เนี่ยเป็นแม็ก เป็นสวิตช์แบบ mechanic อ่ะ เนี่ย ผมก็ลองเข้าไปดูในเว็บมาแล้วนะครับ เขาบอกว่าเป็นสวิตช์แบบ mechanic อ่ะ ก็น่าจะใช่นะครับ แต่มันก็ออกแบบมาคล้ายๆไฮบริด แต่เป็นเขาบอกว่าเป็น mechanic นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ในส่วนของการลูกเล่นอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่ผมจะระบุก่อนว่าที่ที่ผมบอกในในคู่มือไปเนี่ยว่า light trip คืออะไร แต่อย่างแรกที่ผมจะโชว์เลยก็คือในส่วนที่ไม่มีอะตอมนะครับนะครับ ในส่วนไม่มีอะตอมเขาบอกว่ามันจะโชว์เป็นสีเขียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องก่อนนะครับ กดห้าทีนะครับ ที่เขาบอกมาภายในสองวินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นี่ ถ้าเรากดเปิดเครื่องไฟมันจะแสดงอย่างนี้นะครับ อ่า มาดู นี่ อ่า นี่คือในส่วนของที่ไม่มีอะตอมนะครับ เขาจะบอกว่าถ้าไม่มีอะตอมข้างบนน่ะ มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ในส่วนที่กระแสอ่ะ มันมันช็อตอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำไงให้ช็อต เขาจะบอกว่าเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ไม่สามารถโชว์ได้อย่างหนึ่งก็คืออุณหภูมิที่เกิน แปดสิบห้า องศานะ เพราะผมลองใช้ตัวนี้มาก็ยังไม่ได้อุณหภูมิถึง แปดสิบห้า องศานะครับ มันก็ยังไม่สามารถโชว์ได้ว่าเป็นสีแดงยังไงออกมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่าถ้าแรงดันต่ำกว่า <coughs> สามจุดสอง โวลต์นะครับ มันก็จะโชว์ไฟสีเหลืองนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนถ่านให้ดูนะครับว่าไอ้ถ่านที่อ่อนผมเตรียมไว้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ามาแล้วครับนี่ครับ นี่สีเหลืองนะครับ นี่คือถ้าถ่านเราอ่อนอ่ะ มันก็จะโชว์สีเหลืองนะครับ ในกรณีที่ไฟเราแรงดันต่ำกว่า สามจุดสอง โวลต์นะครับ วงจรก็จะทำการตัดโดยอัตโนมัตินะครับ มันก็จะแจ้งเป็นสีเหลืองดังนี้นะครับอ่านะครับเดี๋ยวผมจะลองสอนวิธีการใช้โหมดต่างๆให้ดูนะครับ ว่าเปิดไฟยังไงปิดไฟยังไงนะครับ ในลูกเล่นของมันนะครับอ่าในส่วนของลูกเล่นแรกเลยนะครับ ที่เขาบอกมาว่าให้เขย่าสองที ก็คือหนึ่ง สอง เออ มันจะเป็นการยิงยิงแบบว่าถ้าเรากดไฟมันจะสว่างขึ้นนะครับ ดูนะครับ ถ้าเรากดนะครับ ไฟจะสว่างขึ้นนะครับ นี่ คือในเมื่อเรากดยิงอ่ะไฟมันจะสว่างขึ้นนะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าเราเขย่าหนึ่งทีในโหมดเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไฟ นี่ เปลี่ยนไฟนะครับ เขย่าหนึ่งทีนะครับ เขย่าหนึ่งทีนะครับ อืม ไฟโคตรแจ่มเลยนะครับ แล้วก็เขย่าสองทีเป็นการปิดไฟนะครับนะปิดละ นี่ไม่มีละ อ่า แล้วโหมดต่อไปนะที่เขาบอกมาก็คือกดสามครั้งจะทำให้ไฟติดตลอดนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่มาแล้วนะครับ อันนี้เวลากดก็ยัง ก็ยังดูดอ่ะ ก็ยังขึ้นอ่ะ เออ ก็ตอนดูดอ่ะ มันก็ยังขึ้นอ่ะ เออ ผมพูดสลับกัน เนี่ยครับ เวลาดูดก็ยังขึ้นนะครับเขย่าหนึ่งครั้งนะครับเขาบอกมาเปลี่ยนไฟนะครับตัวนี้ เหมือนกันครับแต่ตัวนี้จะต่างจากโหมดที่แล้วก็คือว่าอันนั้นมันจะขึ้นแค่ตอนดูด นะครับ อันนี้จะขึ้นโชว์ตลอดนะครับแล้วผมก็ลองเปิดไฟทิ้งไว้อะคือมันมีการใช้งานตลอดนะครับคือทำให้ถ่านออกมาอุ่นๆเลย คือถึงแม้เราไม่ดูดเราอะไรเราเปิดไฟทิ้งไว้สวยๆประดับห้องก็ได้นะครับแต่ก็จะมีอุณหภูมิที่ออกมาจากถ่านนะครับเพราะว่าเป็นการดึงกระแสไปการไปไปใช้งานในการเปิดไฟนะครับตัวนี้ ก็ใช้งานก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะ ส่งผลต่อความร้อนคือกระแสมันไหลตลอดเวลานะครับเหมือนเราเอาเอาถ่านไปใส่ไฟฉายแล้วเปิดถ่านมันร้อนแน่นอนครับ แล้วก็ อ่าปิดไฟนะครับกดสามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ นี่ อืมเฟี้ยวเลยครับตัวนี้ นะครับ อืมเดี๋ยวเรามาดูว่ามันยิงไฟแรงขนาดไหนนะครับ ผมขอหยดน้ำยาก่อน นะครับ อ่ะเอาโหมดโชว์ไฟเดี๋ยวนี่มาแล้วกดแล้วโชว์ไฟนะครับ นี่ยิงแรงเลยนะครับ อืมไม่ธรรมดานะครับแต่ ไม่ใช่ยิงสดนะครับตัวนี้มีชิปควบคุมการยิงไฟนะครับเป็นแบบโหมดบายพาสนะครับ ยิงตามกำลังถ่านนะครับ โหมดบายพาสเนี่ยถ้าคนสงสัยคืออะไรนะครับโหมดที่ มันจะจะเหมือนที่อยู่ในเครื่องอ่ะในเครื่องที่มีชิปควบคุมมันจะเป็นการยิงไฟตามตามกำลังถ่านอ่ะเออแต่ตัวนี้ก็มีชิปอยู่ข้างน้อยๆข้างบนอ่ะตามที่ผมดูมานะครับเขาบอกมานะครับ เดี๋ยวผมมาลองลองสูบนะครับว่าไฟจะเวลาสูบไฟมันจะแรงเสถียรแค่ไหนนะครับ อืม ก็อารมณ์ไม่ได้ต่างกับมอดยิงสดทั่วไปเลยครับถือว่าจ่ายไฟได้ดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมลองสูบแล้วถ่านเวลาถ่านอ่อนอ่ะถ้าเราเปิดไฟอ่ะ เราถ้าเราถ้าเราดูเราไม่รู้หรอกเวลาเราสูบเราจะสัมผัสได้นะครับข้อเสียตรงนี้ก็คือว่าเวลาเปิดไฟ ไฟอาจจะไม่ได้แรงพอนะครับเวลาเราสูบแล้วถ่านอ่อนก็คือว่าสมมติเรากดสูบใช่ไหมปกติแล้วไม่เปิดไฟอาจจะยิงที่ห้าสิบวัตต์แต่ถ้าเราเปิดไฟอาจจะยิงที่สี่สิบแปด หรือว่าสี่สิบเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับคือถ้าเราถ่านอ่อนหรือว่าถ่านเสื่อมถ่านไม่แรงอะไรเนี่ย คือข้อเสียก็มีนะครับตัวนี้คือในจุดนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่ง ก็จะเป็นในจุดที่ไฟมันไม่สามารถล็อกได้นะครับเวลาเราเปลี่ยนไฟเห็นไหม สมมุติว่าเราแบบเออไปไปเล่นนะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากให้ไฟอยู่สีสีเดิมตลอดอ่ะเออ เราหลงไปกดแบบ ยังไงอ่ะหลงไปกดเอ้ยหลงไปเขย่าอ่ะเออเราก็แบบเออไฟนี้แม่งเปลี่ยนอีกแล้วไปอีกแล้วเออข้อเสียก็คือมีอยู่ตรงนี้นะครับมันไม่ล็อกไฟให้นะครับ เนี่ย เนี่ยเวลาเขย่าเห็นไหม เหมือนอารมณ์เราใส่กระเป๋าไว้แล้วก็ มันมันเขย่าแล้วไฟมันเปลี่ยนเองอะแต่เราอยากดูดแล้วเราเต้นอะไรเงี้ยเวลาไปร้านเหล้าอะไรเงี้ย เราก็อยากจะให้มันอยู่กับที่อ่ะเอออยากให้ไฟมันเหมือนเดิมนี่แหละข้อเสียประมาณนี้นะครับที่ผมเจอมา และแต่โดยรวมเนี่ย ผมชอบนะครับตัวนี้ก็คือเป็นลูกเล่นในความชอบอีกแบบหนึ่งคือมันมีไฟ นะครับคือจุดเด่นของลูกเล่นมันเลยคือมีไฟนะครับและยิงไฟได้แรงด้วยนะครับข้อเสียผมก็บอกไปแล้วว่ามีประมาณไหนนะครับก็ ยังไงวันนี้ก็ การใช้งานมีแค่นี้ครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ายังไงก็ลองหาซื้อกันดูนะครับแต่ว่า ก็เร็วๆนี้ในกลุ่มของเราอาจจะมีนำเข้ามาขายนะครับในราคาที่ถูกแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวในการเปิด pre-order นะครับ เออยังไงก็ฝาก กดติดตามนะครับกดแชร์ไปนะครับแล้วก็กดเข้ากลุ่มเราเผื่อเรามีของลงมานะครับเราก็จะแจ้งให้ดูในกลุ่มนะครับว่า มีขายในราคาเท่าไหร่บ้างอะไรยังไงนะครับสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับ